สวัสดีค่ะพบกับ
ยังมากดเลยเอากดแล้วนะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องน่ารักน่าเลิฟนะคะ วันนี้เราจะเปลี่ยนให้แม่แต่งหน้าให้บ้างนะคะ
เอาสวยหรือไม่สวยคะ เอาแบบแบบยังไงคะ
แบบลูกแมวค่ะ
เอาแบบลูกแมวหลับตาเลยค่ะแบบลูกแมว อยู่เฉยๆค่ะอย่าอย่าหัวเราะค่ะ อะไรล่ะคะ อ่าจริงจังหน่อยค่ะ เอาแล้วมันจะทำยังไงคะเนี่ยเอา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  แล้วจะหนีไปไหนคะ อยู่เฉยๆค่ะจะทำลูกแมวนะคะ เอายังไม่เสร็จ เอา ไอ้ยา เป็นแมวหรือยังคะ
นี่
ยังยังแมวยังไม่ได้ทาปากค่ะอยู่เฉยๆค่ะ เอาไม่เอาเอาทำดีๆไม่ได้เลย ไหนดู ไหนเอาไป ยัง
แม่ทำแม่
แมวแมวทำปากก่อนแมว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 ยังไม่เสร็จค่ะอยู่เฉยๆยัง
เป็นเลยปุก
อะไรล่ะเนี่ยอยู่เฉยๆค่ะ
แต่งง่าย
ยังค่ะยังไม่เสร็จ
แต่งให้แม่บ้าง
ยังไม่เสร็จค่ะ อะไร
อะไร แม่บ้าง เอารูปอะไรดีคะ เอารูปอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะน่ากลัวมาก
เอารูปอะไรคะ
อะไรก็ได้
เอาแบบสวยหรือไม่สวยคะ
เอาสวยดิคะ
ค่ะ ตุ๊ดตุ๊ด
อะไรเนี่ย
ตู้บุตู้บุค่ะ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวแค่หมู เออเออ ตัวไอ
อะไรจะใส่เยอะกว่านั้นเนี่ย
สวย
อะไรเนี่ย
แบบที่แม่ทำหนู
ไม่แม่ไม่ได้ใส่เยอะกว่านี้อ่ะ
อืม อ๋อ อ๋อ อุ๊ย อุ๊ย ถ้าจูด
อะไรเนี่ย อืม อืมอืม
ดู
อื
ดูสิสวย
ม
แต่งให้หนูบ้างแต่งให้หนู
อยู่เฉยๆยังไม่เสร็จเอา ยังไม่เสร็จ หลับตาด้วย หลับตาด้วย โดนต่อยตา โดนต่อย
ตาแม่
ไม่เอาแล้ว
อืม
ไม่น่าไว้ใจเลยอะ
มะม่วงแดง อืม
อะไรอีกเนี่ยอะไรอีกเนี่ย
ลูกตูด ตรงนี้ก็ได้ ตูด ดูตูดสิ หลับตาค่ะ
เอาให้สวยๆหน่อยได้ไหมฮะ ให้สวยๆได้ไหม
เอ้ย เอ้ย เอ้ยอยู่นิ่งๆนะจะว่าลูกตูด
เอา พอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะ
พอแล้วอ่ะ อ่า
ยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้ม ยิ้มไงยิ้มเห็นกันอ่าเห็นแล้ว
อ่า
มันแดง โอเค โอเคดู
ตอนนี้เลือดสะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรนั่น
หนึ่งแป๊บนึงนะ เราต้องทาอสเมหน่อยนะคะ ไม่ฝาละแม่ถือดิ
เธอหมดแล้วเนี่ยหมดไปหนึ่ง
ฝาไหน
หนึ่งฝาอยู่นี่
<laughs> บายช่องค่ะ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพ่อ
บายบายอี